สวัสดีค่ะ กนกพันธ์ศรีเสริมรัตน์ค่ะ ผู้สมัครทีมพัฒนาธุรกิจถ่ายภาพเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ที่ดิฉันตัดสินใจลงสมัครในนามทีมนายกวิเชียร โดยส่วนตัวก็รู้สึกประทับใจในตัวท่านค่ะ ท่านเป็นคนใจดีค่ะ มีความอบอ้อมอารี จริงใจ ขยันทำงานค่ะ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ โปร่งใส มีวิสัยทัศน์ที่ทันสมัยค่ะ และก็ให้โอกาสแก่คนรุ่นใหม่ด้วยค่ะ และจากหลายๆครั้งที่ผ่านมาที่ดิฉันได้มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุมในห้องซูม ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ได้พบปะกับทางทีมงาน มีการปรึกษาหารือกันทางสภาพเศรษฐกิจ มีการให้ความรู้ สอนเทคนิคต่างๆในการต่อยอดในสายอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยค่ะ ผู้สมัครทีมงานพัฒนาธุรกิจถ่ายภาพ ทำงานกันเป็นทีมค่ะ ทำงานกันเก่ง มีความรู้ความสามารถ มีหลักการ และผลงานที่ผ่านมาก็เด่นชัด เป็นรูปธรรมเลยค่ะ ถ้าได้เข้ามาบริหารงานกันเป็นทีม ก็คงสารงานเก่า ก่อเกิดประโยชน์งานใหม่ ให้กับสมาคมธุรกิจถ่ายภาพนี้กันล่ะค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ไปเลือกตั้งกันนะคะ ที่โรงแรม The Emerald กรุงเทพ เลือกยกทีมค่ะ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ทำงานโปร่งใส ซื่อสัตย์ ไว้ใจได้ค่ะ